Good morning Jeffrey. โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวมามีดูสวนกับแป๊บเดียวลูกหนึ่งอรุณสวัสดิ์นะคะทุกคน
Okay.
เมื่อคืนฝนตกให้ดูแปลงผักแบบยั่งยืนของเรานะคะ หรือแปลงแบบ permaculture อันนี้ปลูกผักมาได้ประมาณ 2 เดือนนะคะ ยังไม่ได้เติมปุ๋ยนะ เขาก็มีความเติบโตงอกงามดีอยู่นะคะ แปลงผัก permaculture แปลงผักแบบยั่งยืน หลายคนก็อาจจะรู้จักแล้วนะคะ ว่าเป็นการทำน้อยได้มากทำครั้งเดียวนะคะ แล้วก็คุ้มไปอีกยาวๆเลย เราไม่ต้องไปเติมปุ๋ยให้เขาเรานี่ปลูกในแปลงอิฐบล็อกนะคะ ซึ่งก่อขึ้นบนซีเมนต์นะ แต่ว่าก็จะมีรูระบายเนี่ยเราก็พยายามเจาะรูระบายบริเวณช่องอิฐบล็อกเนี่ยน้ำก็จะไม่ขังนะคะ ก็คือชั้นล่างสุดเนี่ยเราก็ขนเอาพวกขอนไม้กิ่งไม้ ซึ่งมีอยู่มากมายก่ายกองรอบๆบ้านนะคะ มารองพื้นไว้ก่อน ก็เรียงลำดับจากไซส์ใหญ่ขึ้นมาหาไซส์เล็กเนาะเพราะว่าการย่อยสลายนี้จะใช้เวลานานขึ้นตามลำดับนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเศษใบไม้แห้ง หรือจะเป็นเศษหญ้าหลังจากนั้นก็ปุ๋ยนะคะ ใช้ปุ๋ยคอกนะ top หน้าอีกสักหน่อย เพื่อเร่งปฏิกิริยาการย่อยสลายนะคะ ชั้นบนสุดนี่จะเป็นดินผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เรามีนะคะ ใส่ชั้นบนสุดแล้วก็ปลูกผักตามอัธยาศัยนะเราจะคอนเซปต์ของฝรั่งเขาก็จะหมักไว้หลายเดือนเหมือนกันนะคะบางทีก็เป็นปีนะ ถ้าเป็นแบบแปลงใหญ่ๆนะคะของเราอันนี้ไม่ต้องหมักลงมือปลูกได้นะคะ กวางตุ้งสีม่วงนะก้างแก่แล้วแล้ววันนี้ต้องเก็บไปกิน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นดอกเป็นเมล็ด เก็บเอาไว้เก็บเมล็ดก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้เราก็ต้องซื้อเขานะคะ ถ้าเราเก็บเมล็ดเองเราก็ไม่ต้องซื้อต้องหา เหมือนกวางตุ้งดอกอันนี้นะคะ เป็นดอกแล้วแก่แล้วเนี่ยเริ่มติดฝักแล้วก็จะเป็นเมล็ดนะเราก็สามารถที่จะเก็บเมล็ดไว้ปลูกขยายพันธุ์ต่อไปได้นะ ไม่ต้องไปซื้ออีกนะคะ
Okay.
กวางตุ้งนี่ปลูกง่ายนะ หน้าฝนนี่ก็สภาพอากาศเหมาะสมเนาะ ปลูกอะไรมันก็จะงาม ก็จะมีศัตรูพืชมีอะไรบ้างนะคะ เราก็ใช้สารชีวภาพป้องกันแก้ไขไป อันนี้เป็นมะเขือม่วงติดดอกติดลูก ถ้าเราทำแปลงผักแบบนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เขาก็จะมีธาตุอาหารอยู่แล้ว เป็นปุ๋ยที่เราผสมกับดินนี่ใช่ไหมแล้วก็ข้างล่างก็จะมีกระบวนการย่อยสลาย คือจะเป็นคลังปุ๋ยอ่ะเหมือนธนาคารปุ๋ยข้างล่างอยู่แล้วนะคะ คือเราไม่ต้องเติมปุ๋ยอีกเลย ถ้าอยากบำรุงเป็นพิเศษก็อาจจะเอาปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสสูงในช่วงที่เขาติดดอกออกผลเนี่ยมาใส่ด้วยก็ได้นะคะมะเขือม่วงมีกระเพราด้วยกระเพราก็แก่จึงต้องมาตัดยอดทำสาวให้เขาแล้วก็จะไม่แก่ไม่โทรมแต่ถ้าติดดอกแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะรอให้เขาแก่เป็นเม็ดสีน้ำตาลแบบนี้ แล้วเราก็เอาเมล็ดไปปลูกต่อได้
Okay.
กะเพราแดงนั่นก็เหมือนกัน แล้วก็มีพริกนะคะ อันนี้ก็เป็นพริก น่าจะเป็นพริกจินดา อันนี้ก็กำลังติดดอก จะติดลูก ซึ่งคอนเซปต์การทำแปลงผัก permaculture แบบนี้ก็ง่ายนะคะสำหรับ พื้นที่แห้งแล้งนะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลามาใส่ปุ๋ยทุก2สัปดาห์ทุก1เดือน เนี่ยเราก็
ทำแบบนี้นะเอาเศษซากอินทรีย์วัตถุเศษ ต่างๆนานารอบๆบ้านนี่กิ่งไม้ใบไม้ เศษหญ้า เศษฟาง ได้หมดเลยนะคะ เนี่ยเอามาหมักทำปุ๋ย ให้เขาย่อยสลาย เป็นคลังอาหารให้กับพืชแบบนี้ เราก็ไม่ต้องมีภาระอะไรมากมายในการที่จะ
ปลูกผักกินเองนะคะ มันก็จะง่ายในคอนเซปต์นี้เราก็สามารถที่จะไปปรับใช้ผักที่ปลูกในกระถางอะไรก็ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมตื่นเช้าๆมาเห็นผักสีเขียวๆ เห็นดอกผักแบบนี้ก็สดชื่นเนาะ ก็ลองดูนะคะสำหรับใครที่มีพื้นที่จำกัดนะแล้วก็มีเศษอินทรีย์วัตถุหรือถ้าไม่เอาไปทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรก็เอามารองแปลงไว้อย่างนี้นะคะตามคอนเซปต์ permaculture เนี่ยแปลงปลูกผักแบบยั่งยืนนี่ก็จะได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นอีก แล้วก็ปลูกแบบอินทรีย์นะดีต่อสุขภาพอีกด้วยนะคะประหยัดสตุ้งสตังค์สะดวกนะประหยัดเวลามีร้านผักส่วนตัวไว้ที่บ้านนะคะ เดือนเดือนหนึ่งก็ถือว่าเราประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้เยอะเหมือนกัน
Okay.
โอเคนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ขอให้มีวันที่ดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม วันนี้ลาแล้ว บ๊ายบาย
Okay.